ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอน แอดเพื่อนในเกม Super Sus นะครับ วิธีแอดก็ให้กดมาตรงรูปคนที่มันเป็นรูปบวกครับ ตรงนี้เลย ใกล้ๆกับรูปดาวนะครับ กดเข้ามา แล้วก็ให้ใส่ ไอ ดี ของเพื่อนไปนะ ให้เพื่อนส่ง ไอ ดี มานะผม ส่ง ไอ ดี อะไรมาก็ได้ เช่น ทีมมัวๆแม่งเลยครับ ให้เพื่อนส่ง ไอ ดี มาครับ สมมติ สมมติเพื่อนเรา ไอ ดี แบบ อีนี่ก็กดตกลงไปครับผม เนี่ยผมก็ให้กดคำว่าตกลงไป ให้เพื่อนส่ง ไอ ดี มานะ แล้วก็ ใส่เข้าไปแล้วก็กดคำว่าตกลงตรงนี้นะ แล้วก็แอดเพื่อนได้เลย พอกด <coughs> ไม่ไม่ใช่แอดเขาเรียกว่าติดตาม พอกดติดตามเสร็จได้คน มันกดมาที่สังคมครับผม ตรงนี้ครับสังคมเนี่ย แล้วก็ไปกดตรงที่ผู้ติดตาม
แต่ก็ดีนะเองแบบนี้ก็ดี
แล้วก็ เออ <coughs> มากดตรงรูปคนรูปบวกนะครับผม มากดตรงรูปคน รูปคมแล้ววะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นรูป รูปคนแบบนี้เลยนะเนี่ย เนี่ยแบบนี้เลยครับ เอาง่ายๆคือรูปคนเหมือนแบบอันนี้แล้วผมที่มันมีรูปเครื่องหมายบวกตรงเนี้ย ให้ทุกคนนั้นกดแอดไป พออย่างนี้เสร็จปุ๊บผมพอเราทำเสร็จแล้วก็ <coughs> ถือว่าสามารถแอดเพื่อนได้แล้ว นี่ครับเล่นในโหมดนี้ก็ได้แล้วกดไปที่เพื่อน แล้วก็แอด แล้วก็แอดได้เลยนะครับผมตรงนี้นี่แอดได้เลย เนี่ยเดี๋ยวแบบตรงนี้เนี่ยแอดหมดได้เลยครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวอำลาไปเพียงเท่านี้ผม แค่มาสอนแอดเพื่อนนะผมบาย